ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเคล้าตำนาน
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเคล้าตำนาน วันนี้ผู้เล่าขออนุญาตนำวรรณกรรมขนหัวลุกของครูเหมเวชกรมาเล่าให้ผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ในตอนที่มีชื่อว่านั่งหวย เรื่องนี้บันทึกเหตุการณ์จากนายมิ่งคนเก่าที่เป็นนักเลงหวยกขสมัยนู้น ที่ผจญกับปีศาจที่ชอบหลอกหลอนนักเลงเล่นหวย เที่ยวหาตัวหวยตามที่สงัดต่างๆ ภาษาเก่าเรียกว่าพวกนั่งหวย ที่ร้านสุราแห่งหนึ่งในตำบลยานนาวา มีผู้ดื่มอยู่หลายรุ่นทั้งหนุ่มทั้งแก่กลางคน และเลยกลางคนมีอยู่โต๊ะหนึ่งที่ขมักเขม้นในเลขท้ายลอตเตอรี่ ถกเถียงกันได้เลขจากอาจารย์แทงแล้วถูกกินบ้างบางรายแทงแล้วก็ถูกบ้างตามแต่โชคชะตา ซึ่งความจริงนั้นอาจารย์ทุกๆอาจารย์ก็เพียงคาดหมายเลขเอาเท่านั้น ในการหมุนเวียนแห่งตัวเลขจะเดินวนเวียนมาบรรจบตามตำราที่วางไว้ แต่บางครั้งก็ผิดพลาดไปจากตำรา ผู้ถูกหวยกินก็บ่นกันไปตามระเบียบของผู้ที่พลาด จะโกรธเคืองโชคชะตาของตนบ้าง โทษเอาอาจารย์บ้าง แต่ละคนหลงเอาแน่นอนกับความหมุนของเครื่องออกเลข ซึ่งย่อมหมุนไปตามกำลังไฟฟ้า จะมีใครไปหยุดเอาเองก็ได้หาไม่ แล้วแต่โชคก็ไปตรงเข้า ผู้เฒ่ามิ่งหรือนายมิ่งนั่งฟังอยู่ และทั้งเคยผิดพลาดในการแทงเลขท้ายมาแล้วเหมือนกัน แกสั่นหัวแล้วถอนหายใจยาวๆ ฉันเองก็เล่นไปกับเขาอย่างนั้นแหละ ทั้งที่รู้ว่ามันเอาแน่ไม่ได้ เฒ่ามิ่งพูดขึ้น เรากะเราเก็งยาก เพราะเจ้าลูกกลิ้งมันหมุนไปตามเรื่องของมัน ที่ไหนมันจะดลบันดาลได้เผงๆ เหมือนอย่างหวยกขโบราณ ผมนั่งดื่มสุราไปพลางๆ โดยผมนั่งอยู่กับเพื่อนอีกโต๊ะหนึ่งใกล้ๆกัน หวยกขโบราณน่ะ ขุนบาลเป็นคนออก เขากะเขาคิดจัดออกตัวนั้นตัวนี้ แกพูดต่อไป ในโต๊ะของเราจึงมีผู้สนใจอยู่บ้าง การที่ใช้มือคนแท้ๆจับออกคิดออกน่ะ จึงมีอาจารย์เก่งๆ นั่งทางในพอจะรู้เกงใจกันออก ถ้าอาจารย์เก่งๆ บอกหวยให้มักไม่พลาดแกว่า ข้อนี้ท่าจะจริง ชายกลางคนคนหนึ่งสนับสนุนเพราะเห็นด้วย ผมเห็นด้วยกับคุณน้า ไอ้เราเป็นมนุษย์ธรรมดาจะไปเก็งไปสั่งอะไรมันกับลูกโม่ที่หมุนด้วยกำลังไฟฟ้า ถ้ามันคนด้วยกันย่อมมีอาจารย์ขลังๆ นั่งฌานบังคับเขาได้ ดลใจให้ออกตัวนั้นตัวนี้ ถูก พ่อเจียมพูดถูก พ่อเจียมพอรู้เรื่องนี้ดี พ่อเฒ่ามิ่งออกปากรับรองการพูดของผู้สนับสนุนว่าถูกต้อง สมัยหวย กข เราเอง พอนั่งหวยเองได้ตามเกจิอาจารย์แนะนำ โอ๊ย ฉันน่ะทำมาเสียทุกวิธี ถูกบ้าง กินบ้างตามเรื่องมัน แต่ที่ถูกกินน่ะไม่ใช่พิธีเขาพาดนะจะบอกให้ เฒ่ามิ่งพูดแล้วยกมือชูเข้าไปในวงสุราให้ฟัง ที่หวยกินก็เพราะเราเอง เกิดการยักย้ายกันแทงเสียเอง ในตอนหลังเกิดไปคิดว่าตัวนั้นตัวนี้ดี ยักเช้ายักค่ำ ฮะ บางทีออกมาแล้วไม่ได้ไม่เสีย ไม่พอกับที่ลงทุนลงแรง ย้ายไปย้ายมาเลยเจ๊งกันไป คุณตาเคยนั่งยังไงครับ นั่งหวยน่ะ ชายหนุ่มคนหนึ่งถามพ่อเฒ่ามิ่ง โฮ้ย หลายวิธีนัก ทำหวยน่ะ ในป่าช้ายังเคยเลยคุณเอ๊ย บางแห่งเราเคยไปกันสองสามคนเมื่อสมัยโน้นหนุ่มๆด้วยกันใจเด็ดๆ ที่วัดเทพก็เอย วัดจางวางดิษฐ์ จางวางพวงเอาทั้งนั้น วัดบางหว้ายังเคยเลย ผ่าสิ เอ้าปัดโธ่ วัดเทพสมัยนั้นน่ะ เปลี่ยวน่ากลัวหยอกเมื่อไหร่ ทางหลังวัดที่เป็นเมรุอยู่เดี๋ยวนี้ เงียบน่ากลัว กลางวันแสกๆยังหาคนเดินน้อยแทบนับคนได้ ไม่คึกคักอย่างเดี๋ยวนี้หรอก ที่หลังวัดเทพนี่แหละ ฉันกับเพื่อนนักเลงด้วยกันน่ะคุณ ไปนั่งหวยกันจุดไต้ไว้ห่างๆ แล้วต่างคนต่างนั่งจุดเทียนกัน ว่าคาถาขลังตามแบบคาถาหวยไม่ใช่ไหว้พระไหว้เจ้าอะไรหรอก อีกคืนหนึ่งน่ะ ที่ตรงนั้นมันรกรื้อ และเราก็ไม่มีเสื่อมีสาดอะไรไปปู เราก็นั่งพนมมือนั่งยองๆกันนั่นแหละ โอ๊ยคุณเอ๊ย ฉันถูกผีมันล้อ เอามือล้วงก้นเอา ชั้นแรกฉันคิดว่างูมันชูหัวมาโดนก้น ฉันโดดตัวลอย เทียนแทบดับเลย แต่ไต้ยังมีอยู่จึงส่องพอที่จะเห็น เอ๊ะ งูก็ไม่มี ถ้ามีก็เห็นสิคุณ จริงอยู่ฉันว่าตรงนั้นรกรื้อจริงๆ แต่มันก็เป็นที่รกๆห่างจากตัวเรามาก ตรงที่เรานั่งนั้นเราเอาไม้ปาดๆกันพอเตียนที่จะนั่งยองๆได้ และไอ้การถูกล้วงก้นนี่น่ะไม่ใช่ถูกแต่ฉันหรอก เพื่อนสามคนก็ถูกด้วยกัน เราจึงรู้ว่าเราถูกผีรบกวนเสียแล้ว เลยเลิกนั่ง เก็บกระดาน เก็บถ้วยปูนกับขมิ้นที่ละลายน้ำไว้ให้ผีเขียนตัวหนังสือเอากลับไป เฒ่ามิ่งหยุดดื่มสุรา มันทำเท่านั้นเอง หนุ่มคนเก่าถามขึ้น เท่านั้นแหละไม่รบกวนอะไรมาก แต่เราใจไม่ดีถือว่าเสียสมาธิเลยกลับกัน แต่อีกวันสิ เฒ่ามิ่งชูมือประกอบคำพูด เราไปนั่งกันที่วัดสระเกศ หน้าวัดนั่นแหละครับ สมัยนั้นเรื่องวัดสระเกศละก็ มันแทบจะเป็นป่าช้าไปทั้งนั้น ศพนะรึ ทั้งฝังทั้งทิ้งให้แร้งกากิน เช่นศพนักโทษอย่างงี้ เชือดเนื้อให้แร้งกากิน ที่เหลือก็ฝังไป โอ๊ย ยิ่งทางเมรุปูน คือทางด้านถนนที่สายประตูผีนั่นแหละคุณ แดนเชือดศพเชียวละ สมัยนั้นยังไม่มีถนนนี่คุณ เป็นป่าช้าเราดีๆนั่นเอง สมัยที่เขาขุดทางทำถนน หัวกะโหลกออกเกลื่อนกลาดไป วันที่เราไปนั่งกันนะคุณ เราทำพิธีว่าคาถากันแล้วเราก็จุดเทียนปักไว้ วางกระดาษแล้วก็ถ้วยขมิ้นกับปูนวางไว้ แล้วเราก็หลบแอบบังต้นโพธิ์คอยอยู่ เฒ่ามิ่งหยุดพูดแล้วกระดิกนิ้วเรียกเจ๊กให้ตกเหล้าโรงอีกแก้ว อ๋อ พิธีนี้ผมเคยได้ยินปู่ผมเล่าให้ฟังเหมือนกัน หนุ่มนั่นว่า แต่ปู่ผมบอกว่าทำพิธีแล้วก็วางกระดาษกับขมิ้นกับปูนทิ้งไว้ เช้าจึงไปดูกันว่าจะเขียนตัวอะไรไว้ให้ โอ๊ย ลำบากอย่างนั้น เฒ่ามิ่งว่า ฉันก็เคยทำอย่างนั้นเหมือนกันคุณเอ๊ย กินเรียบ ก็เพราะว่าไอ้ใครมันมาเห็นเข้ามันก็แกล้งเขียนเอาไว้ให้ เราก็เจ๊งไปเท่านั้น จึงต้องนั่งคุมกันไว้ แหมคุณเอ๊ย คืนนั้นฉันกับเพื่อนนั่งคอยกันตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเกือบ4 ทุ่มเห็นจะได้ มีลมพัดมาอ่อนๆ เสียงนกคูกร้องกุ๊กอยู่บนต้นโพธิ์ที่เรานั่งแอบนั่นแหละ ฉันสะดุ้งหนาวใจเหลือเกิน แต่อยากได้หวยต้องจำทน ในครู่นั้นเองเทียนที่จุดไว้แทบจะดับ มีลมพัดเหมือนเดินเฉียดไปที่กระดาษกับถ้วยขมิ้นกับปูน แล้วมีเงาวูบมืดๆ ไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนหรอกคุณ แต่พอทุกสิ่งทุกอย่างสงบ เราทั้งหมดก็ออกจากที่ซ่อนไปเก็บของเหล่านั้น และเดินคุมหน้าคุมหลังกันออกพ้นเขตวัดมา พอมาถึงบ้านก็ดูกระดาษกัน มีรอยนิ้วจิ้มปูนเขียนไว้ เป็นหวยเช้าค่ำชัดๆ ฉันกับพวกแทงกันอย่างหนักทีเดียวในวันรุ่งขึ้น แกหยุดดื่มสุราอีก ถูกผางเลย พ่อหนุ่มผู้สนใจถามดักคอ เฒ่ามิ่งวางแก้วเหล้าแล้วพยักหน้าพูด กินเรียบ อ้าว เสียงนี้เป็นเสียงหลายคนในกลุ่มนั้นร้องขึ้นอย่างกับนัดกันไว้ แล้วเลยฮากันครืน คุณลุงเลยเลิกหวยสิครับ ผมนั่งอยู่โต๊ะใกล้ๆ จึงสอดปากถามไป แกหันหน้ามาดูผม ที่ไหนได้ ลงผีหวยมันเข้าละก็เลิกยังไง แกว่า เป็นแต่หยุดมาหลายวัน เพราะต่างคนต่างหมดทุนแทงกันหมดตัวนี่ครับ ผีมันแกล้งเรา แกพูดแล้วสั่นหัวพลางร้องเรียกเหล้าอีก ผมนึกสนุกอยากฟังเรื่องต่อๆไปจึงรับจ่ายค่าสุราเอง แกตอบขอบใจ ดื่มกรวบเดียวหมดแก้ว คุณลุงเลิกนั่งหวยหรือไงครับ ผมถาม ไม่เลิกหรอกคุณ เลิกนั่งก็ไม่รู้จะแทงอะไร แกตอบ คราวนี้ฉันกับเพื่อนสองคนเท่านั้นแหละคุณ ไปลองนั่งทางวัดบางหว้า ก็วัดอมรินทร์นี่แหละคุณ วันนั้นไปดูลู่ทางที่ป่าช้าไว้แต่บ่าย แล้วกลับมากินเหล้าที่ร้านเจ๊กนอกวัด ตั้งใจเอากันที่ศาลากลางป่าช้าที่มีแต่พื้นกระเบื้อง และเสากับหลังคา ฝาไม่มีโปร่งๆดี ใครจะแอบเขียนตัวหวยล้อเราย่อมไม่ได้ ฉันกับเพื่อนสองคนดวดเหล้ากันจนสบายดี แล้วจึงเก็บข้าวของเข้าวัด พอเลี้ยวเข้าตรอกวัด เราก็เห็นคนนำหน้าเราอยู่คนหนึ่ง นุ่งผ้าพื้นโจงกระเบน ห่มผ้าขาวอย่างสกปรกสะพายเฉียง เราเดินตามเขามาอย่างเงียบๆ ไม่พูดอะไรกัน เราไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเราจะมานั่งหวย พอถึงทางเลี้ยวเข้าป่าช้า คนเดินหน้าก็เลี้ยวเข้าไปก่อน เราสองคนสะกิดกัน ฉันกระซิบถามกับเพื่อนว่า ท่าจะไม่ดีเสียแล้ว ตานี่คงจะเป็นสัปเหร่อ ถ้ารู้ว่าเราจะมานั่งหวย ก็จะมาทำความรำคาญให้แก่เรา แล้วจะทำยังไงกันล่ะ เพื่อนถาม ยังไม่รู้จะทำยังไง ฉันตอบ พวกสัปเหร่อใช่ไหม หนุ่มคนแรกถามแทรกขึ้นมา ไม่รู้น่ะสิคุณ เขาเดินไปฉันก็เดินไป เฒ่ามิ่งตอบ แต่เอ๊ะ ไม่เข้าท่าเสียแล้ว คนนั้นเดินไปที่ศาลาโล่งนั่น ซึ่งเป็นที่หมายของเรา มาเกิดจ๊ะกันเข้าแล้ว หมอนี่ท่าจะมาเรื่องหวยเหมือนกัน ฉันชักเกิดลังเลใจ แต่เพื่อนกระซิบว่า ต่างคนต่างนั่งกันก็แล้วไปสิ เขาก็เขา เราก็เรา ฉันเห็นด้วยจึงก้าวขึ้นบนพื้นกระเบื้องปูน แต่ยังไม่ลงมือทำอะไรทั้งนั้น นั่งลงเฉยๆก่อน อากาศขมุกขมัวเต็มที่แล้ว เสียงเรไรดังหริ่งไปทั่วบริเวณ เพราะไม้สูงๆยืนต้นมาก มองมืดทึมน่ากลัว ชีวิตนักเลงหวยละมันอย่างงี้ล่ะคุณ พอมืดไปทั่วทั้งบริเวณ ฉันกับเพื่อนก็จุดเทียนใหญ่ปักลงกับพื้น สว่างเห็นกันดี นักเลงหวยคนนั้นยังไม่ทำอะไร เดินก้มหน้าวนไปวนมา เดินไปหยุดเสาโน้นเสานี้จนครบสี่เสา แล้วชำเลืองดูเราทั้งสอง ฉันอดปากอยู่ไม่ได้จึงพูดกับเขาพอเป็นทางว่า ถ้ามีอะไรดีจะขอบ้าง จะหวงไหมพี่ทิด เขานิ่งเฉยยังไม่ตอบกลับมาทันที ฉันจึงพูดไปอีกว่า ฉันน่ะถูกหวยกินมาเสียจนกรอบเพราะได้หวยไม่ค่อยแน่นอน ถ้าทิดมีอะไรดีๆ แบ่งให้บ้างก็พอจะแก้จนไปได้บ้าง คราวนี้ทิดนั้นจึงตอบเสียงห้วนๆว่า พบอะไรเห็นอะไร คิดออกก็เอาไปไม่หวงหรอก เขาพูดอย่างไม่หันมาดูเรา ต่อนั้นไปก็ไม่พูดอะไรอีก เขาลงมือจุดเทียนปักลงใจกลางของศาลา ส่วนเราสองคนยังไม่ทำอะไรทั้งนั้น เพราะเสียงที่เขาพูดก็เข้าทีว่าพบอะไรเห็นอะไรคิดออกก็เอาไป ท่าจะดี คราวนี้ถ้าได้ไปโดยคิดตก ก็จะดีว่าเรานั่งเองกระมัง เราจึงนั่งดูเขาทำพิธี เขาเดินพนมมือก้าวไปช้าๆ เข้าหาเสาทั้งสี่เสา หยุดยืนบ่นพึมพำที่โคนเสาอยู่ทุกต้น แล้วเป่าลมพรวดเข้าใส่เสานั้นทุกต้นไป เราสองคนรู้สึกว่าพิธีเขาแปลก ครั้นเขาจะสะกดเสาทั้งสี่ต้นแล้วกลับมายืนตรงศูนย์กลางที่ปักเทียน ดึงผ้าห่มสะพายเฉียงนั้นออกแล้วโพกหัวจนดูคล้ายแขก ฉันนึกออกว่านี่คงเป็นพิธีของแขกครัวที่เราไม่รู้จักและไม่เคยเห็น พอโพกหัวแล้วเขาก็นั่งขัดสมาธิเงยหน้าบ่นคาถาพึมพำไปหมด เราแปลคาถาเขาไม่ออก ไม่รู้ว่าเขาพูดว่ากระไรบ้าง เพราะเสียงอยู่ในลำคอ เขาทำพิธีนี้อยู่นานเหลือเกินจนนกแสกบินโผเข้ามาที่เรา แล้วบินผ่านไป ร้องเสียงแซกเข้าขั้วหัวใจ ทั้งฉันและเพื่อนสะดุ้งทั้งตัว ตั้งแต่นั่งหวยมาไม่เคยวิธีนี้ และมันช่างรุนแรงจนนกกลางคืนที่น่ากลัวพลอยเข้าพิธีด้วย ในครู่นั้นเองเจ้าค้างคาวแม่ไก่ก็บินมาอีก โฉบไปโฉบมาจนรอบหัวเขา จนเทียนที่ปักอยู่ตรงหน้าเขาถูกลมแรงปีกวูบ แทบจะดับลง พอค้างคาวผละไปเจ้านกแสกก็บินโผผ่านเข้ามาอีก ร้องเสียงกรีดหัวใจแล้วหายไปในดงมืด ฉันตั้งสติอดทนเหลือเกิน มันเป็นพิธีร้ายกาจที่สุด ผู้เข้าพิธียังคงนั่งนิ่งอีกสักครู่ แล้วจึงลุกเดินไปที่เสาต้นแรกเป่ามนต์ลงที่เสาอีก แล้วเกิดปีนเสาขึ้นไปจนถึงเพดานที่มืดตื้อหายไป ฉันกับเพื่อนมองหน้ากันอย่างตกใจ แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรและทำอะไร ทิดนั่นก็ไต่ลงมาอีกเสาด้านหนึ่ง แต่การไต่ลงมานี่ช่างแปลกประหลาดจนเราสะดุ้งใจ เขาไต่โดยเอาหัวลงมาอย่างกับตุ๊กแกหรือจิ้งจก แล้ววิ่งเข้าไปอีกเสาหนึ่งแล้วหายไปบนเพดานอีกตามเคย ฉันกับเพื่อนชักระส่ำระสายเกิดสะกิดใจกลัว แต่เราพูดอะไรกันไม่ออก ยังไม่รู้ว่าภาพที่เราเห็นนั่นคืออะไร แต่ในครู่นั้นเองฉันถึงกับผุดลุกขึ้นยืน เพราะทั้งสี่เสานั้นมีคนไต่ลงมาพร้อมกัน และร้ายที่สุด มันเป็นคนคนเดียวกันทั้งสี่เสา ฉันกับเพื่อนยืนขาสั่น ในที่สุด เจ้าสี่คนที่เสานั่นก็หายวับไป เหมือนมีใครวิ่งหัวเราะดังออกก้องไปทางทุ่งมืด ฉันฉุดมือเพื่อนได้ออกวิ่งสุดกำลัง จะโดนอะไรหรือตกอะไรไม่พึงคิดทั้งสิ้น หัวใจไม่อยู่กับตัว เราทั้งสองมาสะดุดถนนอิฐล้มลง เสียงคนพูดกันหลายคนเอะอะ เงยหน้าขึ้นจึงเห็นพระสี่รูปพร้อมกับเด็กโตทั้งสองคน พระไม่ถามอะไรเลย ฉุดมือฉันและเพื่อนแล้วท่านเดินห้อมล้อมกันจนมาถึงกุฏิ ฉันกับเพื่อนสั่นเทาไปทั้งตัว พระแก่รูปหนึ่งมาเป่าขม่อมให้ สักครู่จึงรู้สึกอบอุ่น พระบางรูปท่านถามเรื่องราว เราพูดกันไม่ออกเลย ปากคอมันสั่นไปหมด ท่านเลยเลิกถาม พระรูปหนึ่งบอกให้เราเข้าไปในกุฏิชั้นในเถิด เราทั้งสองตามเข้าไป แล้วจึงรู้ว่าท่านให้เราทั้งสองนอนค้างที่นั่น ฉันกับเพื่อนคุมโปงอย่างหนาวสั่นเพิ่งรู้ว่ารอดตัวมาได้ โดยพระท่านกลับจากสวดศพทั้งสี่รูปพร้อมกับศิษย์วัด ฉันเล่าเรื่องให้ท่านฟังได้เอาตอนเช้า พระแก่พูดว่า เอ้าโยมก็ได้หวยแล้วนี่ ฉันกับเพื่อนนึกไม่ออกว่าได้หวยตัวอะไร พอลาพระท่านกลับ ขากลับกลับอีกทาง พอออกพ้นวัดพบร้านเหล้าก็ดื่มกันอย่างกระหาย พอเหล้าเข้าไปอบอุ่นก็นั่งคิดว่าที่พระท่านพูดว่าโยมก็ได้หวยแล้วนั่นหมายถึงอะไร เลยคิดออกทันทีก็คือผีนั่นเอง ลุงแทงหรือเปล่าครับ ผมถามแก และใครๆก็รุมถามกันอีก หลายคนโต๊ะอื่นๆต่างมารุมฟังกัน ผิดกว่าตอนแรกๆที่นั่งกันคนละโต๊ะ ตอนหลังนี่มายืนล้อมฟังกันแน่น แทงสิคุณ ผมแทงผี เช้าตัวเดียวไม่เล่นค่ำเลย แกว่า ถูกไหมครับคุณตา หนุ่มคนเดิมถามขึ้น ถูกสิคุณ โฮ้ย แทบตาย กว่าจะถูก แกว่า ผมจัดแจงจ่ายค่าเหล้าให้แกตามสัญญา แล้วลากลับบ้าน รีบบันทึกเหตุการณ์ของนักนั่งหวยมาให้ฟังดังนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวรรณกรรมขนหัวลุกของครูเหมเวชกรในตอนที่มีชื่อว่านั่งหวย หากท่านผู้ฟังชอบ ก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดและเป็นกำลังใจให้กับนักเล่า หากผู้เล่าขาดตกบกพร่องประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า ขอบพระคุณมากครับ